กลับมาติดตามชมมวยคู่สองท่านผู้ชม น้ำหนัก50 กิโล เบิ่งคืนภาพซ่า อย่างเขาหามัดขวา เปิดซ่าก่อน ส่วนทางด้าน ผู้เคียงกับมัดขวาโอ้โหได้มา อันตรายขาดยาตกสำหรับมณีแดง วางแข่งขวาเข้ากัน น้ำหนัก50 กิโล ในปี1975 72 นี่ต้องนึกถึงสอนหักสิงห์ลักซี มาถึงยุคปี95ปี2000ต้องนึกถึงฟ้าหลวงลูกดองด้วงวันไซบาพรม มาถึงยุคนี้มณีแดง50 กิโลพบกับผู้เคียงแลกเข้ากันแล้วดูเดือดเอาไผ่เป็นไผ่ไผ่ดีไผ่อยู่ไอ้ได้ตีไป นอกได้นอกเลย ยก4นี่มัดมาแล้วส่วนมณีแดงก็เข้าล้วนๆไผ่ลูกบรรดุงเข้าบ่ปนอย่างอื่น ตีเข้าซ้าย มณีแดงเข้าซ้าย ส่วนทางด้านผู้เคียงก็โต้ขึ้นมาเด้อคือกัน บ่ เป็นเป้านิ่ง
เจ้าหนีบ่ได้ก็ถือว่าต้องสู้เข้า ทางคู่เคียง สู้ได้ทุกรูปแบบ เอามณีแดงเริ่มเปิดเกมแล้วยกที่ 4 ยกนี้ เป็นปลายๆของมวยเข้าอาชีพ แข้งขวาเตมายังติดบัง คู่เคียง ตีบสกัดซ้าย แข้งขวาเตะขาหมัดขวาเข้าซ้ายของมณีแดง จังหวะดึงมา กันไว้
โอ้ถือว่าเวลาเข้าวงในประกบวงในถือว่า มณีแดงจะได้เปรียบกว่า แต่ว่าวงนอก หมัดของทางด้านผู้เคียงยังมีพิษสงอยู่ อันตราย มณีแดงประมาทไม่ได้ เก่งมัดเข้ามัดตึงสอง ถึงบ่ถึงตีไปก่อน ผู้เคียงสิทธิ์สิงห์น้อย ออกอาวุธอย่างต่อเนื่อง ส่วนมณีแดงก็วางจะจอพับเตะพับใน หักเท ทิม ลุกขึ้นมาใหม่ ผู้เคียงสิทธิ์สิงห์น้อยมุมฟ้าอย่างเขาหาเปิดเกมมัด ตั้งสองดิ เอามัดมาสู้เข้า อาวุธชนิดไหนจะดีกว่ากัน ระหว่างเข้ากับมัด กรรมการออกคะแนนมาได้ใด ออกแข่งมณีแดงวางแข่งขวา คีบหาดันตี
เบิ่งว่าพละกำลังมุมสีฟ้า หลังจากที่ห่างเวทีไปดน จะเป็นจังใดมื้อนี้แหงดีหรือบ่มุมสีฟ้าโอ้โห เริ่มปินหลังหันข้างให้ทั้ง มณีแดงแล้ว
อุ้มอุ้มอุ้มใส่เข้ามุม มาแดง เอ้ามีแข่งรบกวน ยังบ่จบยังบ่เลิกง่ายๆสำหรับผู้เคียง รบกวนแข่งออกมัดตลอดเวลา อย่างเข้าหาเปิดเกม มัดเย็บ แต่ว่าถือทีบสกัดออกมา ว่ากันไหม ผู้เคียงยางเข้าหามานี่แดงมัดที่มานี่แดงง่ายหน้าง่ายไป ตีกองเลงตีกองเซิงปลายยกแล้ว ยกที่5ว่ากันไหมปลายยกที่4แล้ว เบิร์ดยกก่อนท่านผู้ชม เชื่อว่า